ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมได้กลายเป็นลูกมังกรและอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีสมบัติแล้วก็มันมีอาหารปลา <laughs> น่ากินชะมัดเลยอ่ะ นี่ผมเกิดมาเป็นมังกรอย่างนั้นเหรอเฮ้ยตัวผมเล็กได้ไงเนี่ย ว่าแต่นั่นมันใครน่ะ
ฮ่าฮ่าสวัสดีลูกน้อยลูกของข้า
นี่นายเป็นใครเนี่ย
ฉันคือพ่อของเจ้ายังไงล่ะ เฮ้ยแกจะตกใจทำไมเนี่ยฮะ
นี่ฉันเกิดมาเป็นมังกรเป็นลูกของนายอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วทำไมนายถึงเป็นสีรุ้งฉันถึงเป็นสีดำตัวปกติเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้แหละนะ สายพันธุ์ของฉันเนี่ยนะ มีมังกรหลายสายพันธุ์นะไม่ต้องตกใจล่ะนะ
เฮ้ย นี่บ้านของเราเหรอครับพ่อ
แน่นอนนี่แหละบ้านของข้า นายหิวไหม
ก็รู้สึกหิวนิดนึงอะนะโอ้นั่นมันโหกุ้งอะไรน่ะ lobster อะไรวะน่ะ
ฮ่าฮ่าแกเพิ่งเกิดมาโลกใบนี้แกรู้จักกุ้ง lobster ด้วยเหรอวะเนี่ย
แน่นอนพอดีว่าผมเก่งตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่แล้วล่ะครับแม่ผมอยู่ไหนครับเนี่ย
แม่ของแกน่ะถูกฆ่าตายเมื่อวานนะฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาอีกครั้งหรือเปล่า
ใครเหรอครับเนี่ย
มันคือนินจา
โอ้อะไรนะนินจาอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันคือนินจากบฉันกลัวว่าหากวันหนึ่งมันมาฆ่าเราพ่อคงช่วยแกไม่ได้แน่นอน
แล้วผมต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย
แกต้องมีพลังวิเศษซะก่อนนะ
ผมจะหาจากไหนล่ะครับพ่อ พ่อครับผมอยากจะได้ปลาอะไรพวกนี้อะครับพ่อพอจะมีอาหารให้ผมกินสักนิดหน่อยได้ไหมอะครับ
สักแป๊บหนึ่งนะแกอยากจะได้อะไรฮะ
อยากจะได้เนื้ออะไรก็ได้ครับโคตรหิวเลยมันกินยังไงล่ะครับเนี่ย ตัวมังกรเล็กน้อยอย่างผมเนี่ยคงกินไม่เป็นนะพ่อผมขออาหารหน่อยครับ
สักแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะ
เฮ้ยผมสามารถบินได้หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห ผมสามารถบินได้ด้วยครับพ่อโอ้ผมกลายเป็นมังกรที่แบบว่าสามารถบินได้ตั้งแต่เล็กๆนั่นเนี่ย
ดีใจด้วยนะแล้วก็ลูกของพ่อไงแน่นอนแกก็ต้องบินได้เซ่
พ่อครับโอ้อะไรเนี่ย
คือปลาน่ะนะลองกินดูสิ
โอ้ปลาอย่างนั้นเนาะโอ้โห อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โคตรอร่อยเลยอะครับโอ้โห พ่อมีอาหารโคตรเยอะเลยนะเนี่ย
เอาละแกพร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรล่ะครับพ่อ
ฉันจะฝึกให้แกแข็งแกร่งยังไงล่ะเดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่าฉันเจอ creeper ทองมันโผล่มาอีกแล้วนะ
ไหนล่ะครับโว้วนั่นไงมันคือตัวอะไรล่ะครับนั่นน่ะ
มันคือ creeper monster นะอย่าให้มันอยู่บริเวณรอบๆบ้านของเราเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็ไอ้นินจากบมันจะรู้ว่าที่อยู่ของเรามันอยู่ที่นี่แกลงไปฆ่ามันซะ
ให้ผมเนี่ยนะ
ใช่แน่นอนแกต้องฆ่ามันให้ได้ลูกพ่อ
เฮ้ย ก็ได้ครับเย้ยยะโอ้ อย่างผมน่ะบินได้อะนะผมก็จะฆ่ามันด้วยมือของผมเองแต่ผมไม่มีพลังไม่มีอาวุธอะไรเลยเนี่ยผมจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย
เฮ้ยแกต้องจัดการมันให้ได้
อย่าโว้วผมมีพลังได้ไงวะเนี่ยโคตรเจ๋งแกมองไม่เห็นฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยนี่นายเป็นใครนะฮะไอ้มังกรตัวเล็กตัวจิ๋ว
ฉันก็คือมังกรยังไงล่ะแกก็รู้ดินี่น่ะ
เจะคือตัวของฉันไม่สามารถที่จะขยับได้
โอ้ฉันมีพลังด้วยครับพ่อ ทำไมผมมีพลังโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าแน่นอนฉันจะฆ่าแกไอ้มังกร
ก็มาสินี่นะฉันจะพ่นพลังใส่แกฮ่า
ฆ่ามันสิลูกพ่อ
แน่นอนอย่านี่นะเชี่ยนี่นะ
เฮ้ยนี่มังกรตัวจิ๋วทำไมแกโหดร้ายจังวะเนี่ย
แน่นอนฉันเป็นลูก ของพ่อฉันเรนโบว์มังกรเรนโบว์แกรู้จักหรือเปล่าดีนะอย่า แกปล่อยฉันนะ ฉัน อย่าแกจะฆ่าฉันด้วยพลังสายฟ้าอย่างนี้ไม่ได้นะปล่อยนะไอ้มังกร ฉันจะฆ่าแกด้วยน้ำมือของฉันและแน่นอนแกก็ต้องตาย ฉันไม่ไหวแล้วนะ อย่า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 นี่นะอย่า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 ฮ่าฮ่า ตายซะวู้ฮู้
เฮ้ยนี่แกแข็งแกร่งขึ้นมาได้ไงเนี่ยฮะ
แน่นอนครับพ่อผมจะแข็งแกร่งกว่าพ่ออย่างแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่าพ่อครับดูดิตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวของผมนี่ใหญ่ขึ้นแล้วฮ่าฮ่าผมโตขึ้นแล้ว
เฮ้อฉันดีใจกับแกด้วยนะลูกพ่อและแน่นอนแกจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่จะสามารถดูแลพ่อของเจ้าได้
ใช่ครับผมจะดูแลพ่อให้ได้เลย
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ
อะไรล่ะนั่นมันใครเนี่ยมันขึ้นมาบ้านของเราได้ไงครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่าฮ่าฮ่าสวัสดีเจ้ามังกร
นี่นายเป็นใครเนี่ยฮะ
ข้ามีนามว่า
แกออกไปจากบ้านของฉันนะ
แกคือใครเนี่ยฮะนี่มันนินจาหรือเปล่าเนี่ยฮะฮัลโหล
ข้ามีนามว่านินจาเต่าอะ
นินจาเต่าอย่างนั้นเหรอทำไมนายไม่เหมือนเต่าเลยวะเนี่ยนายเงยหน้ามาสิ
นี่นายหลอกด่าฉันเหรออยากตายไหม
นี่มัน นายเป็นกบดินายเป็นนินจากบได้ไงเนี่ย
แกออกไปจากหมู่บ้านของฉันไปไอ้นินจากบออกไป
นี่จำฉันไม่ได้เหรอ
นี่แก
ฉันเป็นคนฆ่าแม่ของแกนะ
เฮ้ยนี่นะอย่าบอกนะแกฆ่าแม่ของฉันอย่างนั้นเนาะ
ใช่มันฆ่าแม่ของเราเดี๋ยวพ่อจะจัดการมันให้
ว้าว
โอ้โหมันแข็งแกร่งเหลือเกินอ่ะเฮ้ย
น
แกี่ฆ่า
นะ
เมียแม่ของฉัน
เฮ้ยฆ่ามันเลยพ่อ
นี่นะ
ฆ่ามัน
นี่นะ
เอ้ยไม่นะพ่อ เฮ้ย พ่อของแกฆ่าพ่อของฉันอย่างนั้นเนาะ
ช่าง ง่ายดายอะไรอย่างนี้
นี่แก
ตาแกแล้วสินะ
ฆ่าทั้งพ่อทั้งแม่ของฉัน แกจะฆ่าฉันอย่างนั้นเนาะเฮ้ยไม่นะนี่นะ
ไม่เหลือหรอก
แกออกไปเอ้ยนายมีไฟได้ไงวะเนี่ยนี่มันนินจากบอะไรของแกเนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะนะเฮ้ยมาฆ่าแกอีกครั้งหนึ่งไว้ฉันถ้าฉันพบนายอีกแล้วก็ฆ่านายแน่ฝากไว้ก่อนเถอะ
หนีไปไหนนะ ไม่กลัวหรอกนะมาเลย
เฮ้ยพ่อของฉันถูกฆ่าไปแล้วนะไม่เฮ้ยพ่อของฉันถูกฆ่าตาย แต่มันใครวะเนี่ยแต่มันมนุษย์เหรอเฮ้ยเขามีพลังไฟเขาสามารถจัดการแกะโดยแบบว่าแค่พลังหมัดของเขาวู้เขาฆ่า Enderman ด้วยโคตรเจ๋งฉันคิดว่านี่แหละนะน่าจะเป็นอาจารย์ของฉันเพื่อให้ฝึกให้ผมเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วผมก็จะฆ่าไอ้นินจากบนั่นให้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับฮัลโหลเฮ้ยนาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเรียกฉันไม่ว่าง
นาย ขอโทษทีนะนายคงน่าจะ ฝึกพลังของนายอยู่ใช่ไหมเฮ้ยฉันคือมังกรนะ
เฮ้ย เอ้า
แล้วก็
นายชื่ออะไรเนี่ย
ฉันคือไอ้เจทีวีน่ะนี่นายเป็นคนที่แบบว่ามีพลังไฟมีมนุษย์มีพลังไฟได้ไงเนี่ยและเมื่อกี้ที่ฉันเห็นก็คือนายกำลังต่อสู้กับเหล่า
ไม่นะ
monster หรือว่านายกำลังฝึกอย่างนั้นเหรอโอ้ย
ใช่นี่คือการฝึกของฉันนี่แหละ
พอดีว่าตอนเมื่อกี้ฉันบินมาไกลพอสมควรนะเพื่อนหนีไอ้นินจากบนั่นน่ะมันฆ่าพ่อและแม่ของฉัน และผมเองก็เพิ่งเกิดเป็นมังกรด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้นินจากบนี้ฉันได้ยินเสียงของมันมานานแล้วนะ
ใช่
ฉัน
มันโหดมากๆเลยมันฆ่าพ่อของฉันตายด้วยเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีอะนายช่วยฝึกให้ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งหน่อยได้ไหมนะฉันอยากจะเป็นมังกรที่แข็งแกร่ง
นี่ ฉันก็เคย ฉันมีแค่ที่ฝึกสำหรับมนุษย์นะนายจะลองไหมล่ะ
แต่ว่าฉันเป็นมังกรนะมันจะฝึกได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
มามาต้องลองดูมามาตามมาเลย
นี่บ้านของนายอย่างนั้นเหรอ
ใช่นี่แหละบ้านของฉัน
โอ้ โห
ทำแม่เหล็ก เฮ้ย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 
ทำไมพลังของฉันมัน
แต่ไฟ
ขอโทษทีนะ
ทำอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> เมื่อกี้ไฟมันออกจากปากของฉันโดยที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจแต่บ้านของนายมันแข็งแกร่งมากๆเลยอ่ะฉันคิดว่าฉันคงน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งหรือว่ามังกรที่แข็งแกร่งเหมือนที่นายจะฝึกให้ฉันอย่างแน่นอนนะ
ใช่ละ แน่นอน
แล้วเราจะไปไหนกันดีนะเนี่ย
นี่ไงใกล้ๆนะใกล้ถึงแล้วนะที่ฝึก
ตรงนี้เนี่ยนะฉันเห็นแล้วควันขโมงเลยตรงนั้นนะเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่ นินจาเต่าฉันก็เคยสู้กับมันนะ
แต่ว่าอันนี้ฉันเจอนินจากบอะนะไม่ใช่นินจาเต่านะสิ
เอาเหรอ นี่เป็นไงล่ะที่ฝึกของฉันเอง
แล้วฉันจะฝึกยังไงดีเนี่ยย่า
นี่
ฉันสามารถบินได้ด้วยนะเฮ้อ โอ้เจ๋งอะนายไม่สามารถบินได้เหรอ
เฮ้ย มาตรงนี้เลย ไม่อะฉันเป็นมนุษย์
แต่ว่านายมีพลังไฟโอ้ทำไมโอ้โหพลังของฉันมันออกจะรัวตลอดเลยนะเนี่ย
เดินมาเลยเดินมาเลย
ฉันจะเดินได้เหรอ
เอ้าเป็นมังกรก็ต้องเดินได้ดิ
เฮ้ย ฉันบินได้หรือเปล่าน่ะ
อย่าบินอย่าบินอย่างเดียวนะ
นี่ฉันบินนะขาของฉันมันไม่ติดดินนะขอโทษทีแต่ว่าฉันพยายามบินให้มัน ตอนนี้ฉันหิวนะฉัน ลิ้นของฉันมันโผล่ออกจากปากแล้วนะฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันหิวมากเลย
ฮะ มันมีแต่เนื้อปลาหมึกครับเลย
โอ้ย เดี๋ยวนะมันเนื้อแกะนี่นะฉันรู้จักนะว่าเนื้อส่วนไหนมันคืออะไรอะนะ
โอ้โห
นายจะหลอกฉันทำไมเนี่ยนะเอาล่ะฉันพยายามเดินให้ได้ละกันอย่าโหมันมีที่แบบว่ายากกว่านี้อีกไหมนะฮะ
น่าสนใจ
ฉันรู้สึกว่า สนามฝึกของนายมันง่ายเกินไปอ่ะฉันไม่รู้ฉันจะแข็งแกร่งหรือเปล่านะปกติฉันก็แข็งแกร่งอยู่แล้วอ่ะนะ
เฮ้ยใจเย็น นี่ เดี๋ยวฉันเดินผ่านไฟให้ดู
อะไรต่อเนี่ย ว้าวไฟเหรอโอ้ย นี่มันมนุษย์ไฟนี่วะ
นี่ฮะ
โอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะฉันจะตายไหมเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลย
แต่ว่าฉันมีพลังไฟอ่ะนะย่านี่นะฉันผ่านไฟได้ย่า
เฮ้ย เดินบินนี่หว่าโกงโกงโกง
เป็นไงล่ะ แต่ฉันไม่สามารถโดนไฟได้นะไม่งั้นปีกของฉันจะไหม้แล้วก็แบบ
เฮ้ย
ติดไฟนี่ฉันบินไม่ได้แน่ๆนี่ฉันชนะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละนี่ โอเค
มีอะไรอีกไหมนะโอ้ยมัน easy จังวะเนี่ย
นี่ไง นายก็ยิงเป้านี่ซะให้โดนเป้าเห็นไหม
โอ้โหนั่นไงนั่นหลับเป้าเหรอย่า
ยิงซะ ได้
ย่าย่าย่าว้าวว้าวยี่ฉันขอบินยิงเลยละกันนะนี่นะตีนะย่าย่า
นู้นด้วยตรงนู้นด้วย ยิงมัน โอ้
ฮ่าฮ่า
นายมีพลังด้วยเหรอ
แน่นอนฉันเป็นมังกร ย่าฉันมีพลังแต่แค่ว่าร่างกายโอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่าฉัน
เฮ้ย
ทำป่าของนายมันเกิดไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย เพื่อน
เฮ้ย
ขอโทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะพลังของฉันมันโหดร้ายจริงๆเลยนะเนี่ย เอาล่ะฉันคิดว่าน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งหรือว่ามังกรที่แข็งแกร่งได้แล้วนะอาฮ่าเฮ้ยสักวันหนึ่งฉันจะฆ่าไอ้นินจากบให้ได้เลยนะนายต้องเป็นพยานให้ฉันด้วยนะมันฆ่าพ่อแม่ฉันนะ
เฮ้ย ได้เลย
เฮ้ยนี่มัน หมู่บ้าน
โอ้
ทำไมใหญ่จังวะเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านพวกมันนี่แหละ
นี่นายรู้ได้ไงว่ามันอยู่ที่นี่เนี่ยนะฉันอยากจะเจอพวกมันเต็มที่แล้วเนี่ยอยู่ไหนกันนะ
แบบสันมานะ ใช่เอ้ยนายเห็นไหมด้านล่าง
โอ้ฉันเห็นลูกน้องของมันหรือเปล่าเนี่ยหน้าของมันเหมือนกบจริงด้วยทำไงดีเพื่อนดิฉันขอ
เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวฉันเองฉันทนไม่ไหวแล้วคนเนี้ยฉันขอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะนายจะจัดการคนเดียวเลยเหรอ
ใช่มิหนำซ้ำอาจจะมีมังกรก็ได้นะอยู่ด้านในฉันฝากนายจัดการหน่อยละกัน
เฮ้ยนายอยู่ไหนวะเนี่ย ฉันไม่เห็นนายอ่ะ
เดี๋ยวฉันเอง
นายอยู่ไหน
แต่มันไซมันมานานละย่า
โอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองเฮ้ยมันจะดีเหรอเพื่อน
เออ
อุ้ยมันฆ่าลูกน้องของเจ้าตัวกบด้วยโคตรเจ๋งว่าแต่ฉันเห็นอะไรเนี่ยไอ้กบแกน่ะมันกำลังทำควันอะไรของมันวะเนี่ยบ้าตายนี่ไงนินจากบมันอยู่นี่ฆ่ามันเลยมันอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ เออ เฮ้ย
โอ้
สวัสดี เฮ้ยจะอยู่หลังแกเจ้างั้น
มันไม่เห็นนายน่ะคราวนี้แหละฉันได้เห็น
อ่า
อาจารย์ของฉันต่อสู้กับนินจากบ
นี่แกมาทำอะไรที่นี่นะ
<laughs> ฉันมาล้างแค้นไงอ้าวแกจะดูถูกฉันมากไปแล้วนะ
นี่แกยังไม่ตาย
ฆ่ามันเลย
นายกับฉันลองสักตั้งกันไหม
เฮ้ยแน่นอนอาจารย์ของฉันจะชนะ
ฉันไม่เคยถอยหรอกนะ
เอาเลยแล้วกันย่า
นั่นแหละฆ่ามันเลยหัวหน้า
เออ
ฆ่ามันเลยนินจากบมันร้ายกาจมาก
ฮ่า มาสิ
วู้โคตรเจ๋ง
อ่ะ อ่ะ
ไม่นะ
มา
นี่ ทำไม
ฉันบอกแล้ว
มันโหดร้ายเกินจังวะเนี่ย
แกมันไม่มีทางสู้ฉันได้
เฮ้ยมันจะเห็นฉันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยขอบินหนีออกจากที่นี่ก่อนละกัน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมหัวหน้าของฉันยังจะตายเลยเนี่ยทำไมมันแข็งแกร่งจังวะเนี่ยไอ้นินจากบเฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมด้วยไม่นะ เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าฉันไปต่อสู้ฉันจะสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่ามันเนี่ยลูกน้องของมันก็ช่างเยอะเหลือเกิน เฮ้ยถ้ามีพ่อของฉันนะฉันคิดว่าฉันจะต่อสู้ไหวอย่างแน่นอนดูมันสิเฮ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้โอเคงั้นเดี๋ยวผม เฮ้ย
ฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับกลับมานะลูกพ่อ
ไม่ใช่สิฉันสิต้องยินดีต้อนรับพ่อกลับมาที่พ่อยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนฉันคงไม่ตายง่ายๆหรอกนะ คราวนี้แหละพ่อกับลูกนะจะฆ่ามัน
เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ย ไปพ่อฉันพร้อมแล้วย่า
พวกแกเป็นอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยแน่นอนนี่นะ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 ฉันจะฆ่ามัน
โอ๊ย
พ่อฆ่ามันเลย
ฮ่าฮ่า
ทำอะไรลูกน้อง
นี่แหละ คราวนี้แหละนะ
อยู่นิ่ง
นี่นะย่าฮ่าฮ่านี่นะปล่อยไฟ
เนี่ย
เอาละเดี๋ยวพ่อจะฆ่ามันด้วยมือของพ่อเองละกัน
แน่จริงก็ลงมาหาสิวะ
ฆ่ามันเลยครับพ่อนี่นะนี่นะเดี๋ยวฉันจะจัดการลูกน้องของมันให้จ้า
เนี่ย ทำไมมารอบนี้ แกมันโหดจังวะ
แน่นอนเพราะว่าฉันฝึกให้แข็งแกร่งยังไงล่ะนี่นะฉันฆ่าลูกน้องของแกตายหมดแล้วพ่อฆ่ามันเลย
เนี่ย
เอาละฮ่าฮ่าถึงเวลาที่พ่อ
เนี่ย
ที่จะจัดการมันด้วยมือของพ่อเอง
ฆ่ามันเลยพ่อฆ่ามันเลย
เนี่ย
ดีนะดีนะฉันจะปล่อยพลังให้เย้ แก ตายซะ ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พ่อของฉันตายอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยทุกคนตายหมดเลยเหรอวะเนี่ยทำไมพ่อของฉันต้องตายด้วยนะฮะเฮ้ยอย่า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 นี่นะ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  ไม่นะพ่อ ไม่เป็นไรพ่อก็ได้ฆ่านินจากบมันตายแม้แต่อาจารย์ของฉันก็ตาย ไม่